INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องนะครับผมรายการที่จะพาท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับผมไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมนะครับผมพราโมโมเดลของเล่นต่างๆนะครับผมก็จะมาทำการแกะกล่องกันให้ดูกันว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมและเช่นเคยครับผมกับวันนี้กับการรีวิวนะครับผม cardfight Vanguard นะครับผมไทย edition นะครับผมโอ้โหเรียกซะเท่มากเลยนะครับผมเรียกว่าภาษาไทยดีกว่าละกันนะครับกับ booster deck นะครับผม VGT BT03-1 ชุดนี้ครับผมโดยในคลิปนี้ก็จะมาทำการรีวิว combo ของ clan ทาจิคาเซกันนะครับผมและวันนี้แน่นอนครับผมว่าพี่ชินก็รับหน้าที่นะครับผมดำเนินรายการเช่นเคยนะครับผมไม่รู้จะดำน้ำทำไมนะครับแต่ปกติพี่ชินก็ชอบแถอยู่แล้วครับผมดังนั้นเนี่ยดำน้ำก็อาจจะไม่แปลกก็ได้นะจ๊ะก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวพี่ชินจะทำการแนะนำนะครับผม unit ต่างๆที่ปรากฏมาใน BT01 กับ 02 ที่ผ่านมาก่อนละกันว่ามีอะไรมาบ้างนะครับผมจะได้จำกันได้ ในคราวที่แล้วนะครับผม BT01 ก็จะมีเกรด0นะครับผมมังกรหุ้มเกราะนะครับผมชิลดอน1ตัว โซนิกโนอา1ตัวครับผมมังกรจู่โจมนะครับผมไบรท์ท็อปนะครับผมแล้วก็จอมเผด็จการเดสเล็กนั่นเองให้มา4ตัวเกรด0 1 2 3นั่นเองครับผมซึ่งพวกนี้ก็จะเป็น unit ที่สามารถนำมาใช้ได้นะครับผมกับการชุดใหม่นั่นเองส่วน BT02 ก็จะมีนะครับผมตัวเริ่มดราก้อนเอกนะครับผม1ตัวมังกรบินสกายเปโลนะครับผมมังกรปืนใหญ่แคนนอนเกียร์นะครับผมแล้วก็มังกรแห่งความโกลาหลไดโนคาออสนั่นเองนะครับผม เรื่องของคำว่าไอ้คาออสอ่านว่าเคออสหรือคาคอสอันนี้พี่ชินขอไม่คอมเมนต์นะครับผมเพราะว่า ไทยแปลว่าคาออสพี่ชินก็ต้องอ่านว่าคาออสตามนะครับผมโอเคก็จะมีทั้งหมด8ใบที่ออกมาก่อนหน้านี้รวมกับของใหม่นะครับผมก็สามารถจัด deck ได้เต็มสูตรนั่นเองเอาแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนดีกว่าครับผมว่า combo ในเดนในชุดของทาจิคาเสะนะครับผมที่สามารถทำได้ในตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยววิชินคงต้องขอนะครับผมย้ำกันอีกนิดนึงว่าสินค้าชุดนี้นั้นมีวางจำหน่ายแล้วนะครับผมสามารถหาซื้อกันได้แล้วนะครับมีวางจำหน่ายแล้วตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปถ้าเกิดใครหากันไม่ได้จริงๆนะครับผม ก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook พี่ชินนั่นเองนะครับผมสามารถหาสั่งซื้อได้เลยก็สามารถติดต่อสอบถามได้ในกล่องข้อความครับผม กล่องข้อความมาเลยครับผมว่าอยากได้ชุดไหนกี่บาทพี่ชินให้ฟรีได้ไหมไม่ได้นะครับผมพี่ชินก็จนเหมือนกันแปว โอเคงั้นมาดู combo ต่างๆครับผมน้องๆทุกคนพร้อมหรือยังครับผู้ชมทุกท่านถ้าเกิดพร้อมแล้วมาดู combo กันก่อนดีกว่าครับผม ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะทำ combo นะครับผมพี่ชินก็แนะนำว่าเราควรจะต้องสั่งชุด combo ผักเพื่อสุขภาพมากินกันก่อนนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดกินแต่เนื้อสัตว์อาจจะย่อยยากนะครับผมแล้วค่อยกิน combo เนื้อ combo หมูอะไรก็ว่าไปนะครับผมไม่ใช่โอ้พี่ชินนี่ก่อนอื่นเลยมาว่ากันเรื่องของการต่อพลังให้ถึง 20,000 กันก่อนดีกว่าครับผมซึ่งอันนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราตีได้ถึง 20,000 นั้นฝ่ายตรงข้ามป้องกันยากแน่นอนครับผม unit ที่จะช่วยทำให้พลังถึง 20,000 ได้ง่ายๆนั้นก็จะต้องมีเจ้าเดดเล็กซ์จากชุดแรกนั่นเองครับผมซึ่งเอฟเฟกต์ของเขาง่ายมากเมื่อ unit นี้โจมตีพลังโจมตีบวก 5,000 เลยครับผมแต่เฉพาะตอนอยู่ vanguard เท่านั้นนะจ๊ะดังนั้นตีปุ๊บบวก 5,000 15,000 แล้วครับผมดังนั้นเนี่ยต่อด้วยอะไรก็ได้ครับผมเอาแบบมันๆสัก 6,000 ขึ้นไปอย่างเงี้ยก็โหดแล้วเดี๋ยวต่อด้วยเลยดีอย่างนี้ละกัน โอเค แค่นี้ก็ 20,000 แล้วนั่นเองครับผมถึงเอฟเฟกต์เขาจะบอกว่าเมื่อโจมตีฮิตแล้วต้องเลือก retire 1ใบก็ไม่เป็นไรครับผมเรามี unit พร้อมที่จะโดน retire แล้วนั่นเองไม่ว่าจะเป็นมังกรพิโรสปาร์คซอรัสก็ดีครับผม ไบท็อปก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นจาก BT02 เจ้า Sky p e l o ก็โอเคครับผมไม่ซีเรียสเห็นไหมครับว่ามี unit ที่พร้อมรองรับการตายตั้งหลายตัวหรือจะเป็นเจ้าเกรด3ตัวนี้เลยก็ได้นั่นเองครับผมมี unit รองรับครับผมพร้อมสูญเสียชีวิตแน่นอนไม่ต้องซีเรียสครับผมเขาพร้อมสละอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็คืนชีพขึ้นมาใหม่ได้ครับผมหรือจะใช้เจ้าดากอนเอกก็ได้เหมือนกันนะนี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับเรามี unit พร้อมนะครับผมถูกส่งลงสุสานตั้งเยอะแยะครับผมแถมพวกเขาชอบถูกส่งสุสานด้วยเพราะว่าลงสุสานลง drop zone ปุ๊บเอฟเฟกต์เกิดต่ออีกนั่นเองโอเคนี่ก็จะเป็นเจ้าเดสเล็กนั่นเองที่สามารถต่อพลังได้ถึง 20,000 นะครับ มาดูอีกคู่หนึ่งที่แนะนำก็คือมังกรหิวโหยกีก้าเล็กซ์นะครับผมซึ่งจะอยู่ vanguard ก็ได้หรืออยู่ rear guard ก็ได้นะจ๊ะ เอฟเฟกต์ของเขาครับผมนั่นก็คือแน่นอนครับว่าเมื่อมี unit ถูกทำลายในช่วงตก drop zone จาก rear guard นะครับผมในช่วง turn เราจะบวก 1,000 พลังโจมตีของเขาคือเริ่มต้นที่ 10,000 ดังนั้นเนี่ย turn นี้ทำยังไงก็ได้ให้เขาตายสัก 2 ตัวครับผมเราจะได้บวกเป็น 12,000 แล้วค่อยต่อด้วยพลังโจมตีสัก 8,000 อย่างเช่น Sonic Noah แค่นี้ก็ 20,000 แล้วนั่นเองครับผมซึ่ง unit ที่จะมารองรับการถูกทำที่มันจะมาช่วยในการทำลายมีตั้งเยอะแยะอย่างเช่นเราเอาคู่นี้ไว้ข้างๆแล้วอีกเอากิก้าเล็กซ์ตีนะครับผมเพื่อให้ความสามารถเขาทำงาน แล้วก็เลือก retire 1ตัวนี่ก็บวกแล้ว 1,000 หรืออาจจะใช้ unit อื่นๆ อย่างเช่นเจ้าแคนนอนเกียร์ครับผมลงมา เมื่อแคนนอนเกียร์ลงมาปุ๊บก็ต้องทำลาย1ใบก็ทำลาย1ใบแค่นี้ก็บวกอีกแล้ว 1,000 ใน turn นี้นั่นเองครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด ทำให้ถึง2ตัวได้จะดีมากๆหรือถ้าเกิดจำเป็นจริงๆก็ผมไม่รู้จะทำยังไงดีไม่มี unit ให้ถูกทำลายอาจจะต้องใช้วิธีการลงทับไปเลยครับผมให้ตายไปเลยอย่างนี้ แค่นี้ก็ตกสุสานแล้วเหมือนกันนะจ๊ะเพราะว่าการลงทับก็คือ rear guard 2ตัวที่ถูกทับปุ๊บก็จะลง drop zone นะครับผมไม่ได้ชาร์จแต่อย่างใด ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถทำให้กิกาเล็กซ์นะครับผมใน turn นี้ยืนอยู่บนสนามปุ๊บแล้วมีการถูกทำลาย2ใบขึ้นไปแค่นี้ครับผมพลังโจมตีเขาก็จะเร่งถึง 12,000 นั่นเองแล้วก็บวกอีก 8,000 ก็กลายเป็น 20,000 ครับผม ตัวที่ต่อหลังกิกาเล็กซ์นั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นโซนิกโนอาอย่างเดียวครับผมเพราะถ้าเกิดเราใช้ Savage นะครับผมอยู่ในเอ่ย Savage Warrior Savage เพราะถ้าเกิดเราใช้ Savage Warrior ก็ได้พลังเท่ากันครับได้ 20,000 เหมือนกันเพราะว่ากิกาเล็กเมื่อมี unit ถูกทำลายก็บวก 1,000 Savage Warrior ก็บวก 1,000 ครับผมดังนั้นถ้าเกิดใน turn นี้มีการทำลายครบ2ตัวทางนี้ก็บวก 2,000 ทางนี้ก็บวก 2,000 เหมือนกันก็เป็น 12,000 กับ 8,000 เห็นไหมครับคู่นี้ก็สามารถเร่งพลังถึง 20,000 ได้เช่นเดียวกันครับผม แต่ถ้าเกิดเป็น unit ตัวอื่นนั้นอาจจะยากนิดนึงอย่างเช่นแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ครับผมแต่ทำยากหน่อยอย่างเช่นใช้มังกรปืนใหญ่แคนนอนเกียร์ครับผม เมื่อเข้ามาในสนามแน่นอนว่าจิ้ม1ละแน่นอนครับผมแล้วถ้าเกิดเราต่อด้วยง่ายๆเราต่อด้วย Savage Warrior ก่อน ให้ใช้เอฟเฟกต์ของ turn เนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ตายถึง3ตัวเพราะถ้าเกิดตาย3ตัวปุ๊บ Savage Warrior ก็จะบวก 3,000 ครับผมแล้วเมื่อบวก 3,000 ปุ๊บก็จะกลายเป็น 9,000 9,000 บวก Cannon Gear อีก 11,000 ก็จะกลายเป็น 20,000 ได้กันเองครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะใช้ยากไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าสละ unit 3ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเปลืองเหมือนกันถ้าเกิดทำได้ก็ดีครับทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมก็อาจจะตีด้วยพลังธรรมดาธรรมดาก็ได้อย่าไปฝืนครับบางทีเล่นถึง 20,000 เราเสียสละอะไรไปมากก็จริงแต่ฝ่ายตรงข้าม ตีปุ๊บเปิดได้ heal ทุกอย่างก็เครียดครับ เพราะว่าเราเล่น Vanguard นั้นก็คือฝีมืออย่างเดียวไม่ได้ดวงต้องดีด้วยครับผมอย่างเช่นเวลา twin drive เปิดได้ critical 2ใบอันนี้พี่ชินยอมครับอันนี้จบเลย โอเคนี่ก็จะเป็นการปั๊มพลังให้ถึง 20,000 นั่นเองครับผมคราวนี้มาดูเรื่องการต่อ combo บ้างดีกว่าว่ามี combo อื่นที่น่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับผมก็แนะนำเจ้ามังกรพิโรธบลาสซอรัสครับผมซึ่ง unit ตัวนี้นั้นเมื่อตก rear guard จาก drop zone ก็จะสามารถทิ้งการ์ดมือ1ใบและเอาตัวเองจากใน deck เข้ามาในสนามได้อีกใบหนึ่งนั่นเองครับผมซึ่งการที่เข้ามาใน deck ใหม่รอบหนึ่งสภาพเขาจะกลายเป็น stand ใหม่นะครับผมดังนั้นเดี๋ยวดูก่อนทำยังไงบ้างก่อนอื่น turn นี้เอาบลาสซอรัสตีไปก่อนครับผม จากนั้นให้เอาเดดเล็กซ์ที่อยู่ vanguard โจมตีและก็ต้องลุ้นให้ฮิตนะครับผมถ้าเกิดตีฮิตขึ้นมานะครับเอฟเฟกต์เดดเล็กจะทำงานเราก็เลือกบาสซอรัสลงสุสานครับผม เมื่อเลือกบาสซอรัสลงสุสานปุ๊บเราก็จ่ายค่า cost เป็นทิ้งการ์ดมือ1ใบและบาสซอรัสตัวใหม่จากใน deck ก็จะกลับเข้ามาในสนามในสภาพตั้งโจมตีใหม่ครับผมดังนั้น turn ทำให้สามารถ turn นี้เราสามารถโจมตีได้เพิ่มอีก1ครั้งนั่นเองครับดังนั้นก็จะหมายความว่าเราสามารถตีได้เต็มที่ถึง4ครั้งใน turn เดียวได้เลยครับผมโดยยังไม่ต้องพึ่ง stand trigger นะครับถ้าเกิดเช็คได้ stand อีกก็รู้เรื่องครับผมว่าตีกันได้5ครั้งอะไรขึ้นไปแน่นอนซึ่งอันนี้ต้องว่ากันเรื่องของดวง trigger ด้วยซึ่งวิชินปกติแล้วจะไม่ค่อยนำดวงเกี่ยวกับ trigger มาคิดนั่นเองนะครับผม คราวนี้นี่ก็จะเป็นอีก combo หนึ่งที่แนะนำนั่นเองนะครับ คราวนี้มาดู unit อื่นๆที่น่าสนใจบ้าง อย่างเช่น เจ้า Sky p e l o นะครับผมหรือว่าเจ้า Dragon Egg ที่เป็น unit ที่มักจะใส่กันเพราะว่าพลังโอเคมาตรฐานนะครับผมกิน Counter Blast ในมากกว่าทิ้งการ์ดบนมือนั่นเอง เพราะว่า unit ที่ชุบเข้ามาครับผมจะมี 2 สไตล์หลักๆ ก็คือสไตล์ที่ 1 ก็คือสไตล์ที่ใช้ Counter Blast กับสไตล์ที่ทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบนะครับผมไอ้ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนิดนึงเพราะว่าการที่ทิ้งนั้นทำให้การ์ดป้องกันเราลดลงนะครับผมถ้าเกิดยังไงนั้นอาจจะใช้เซตการใช้ Counter Blast ดีกว่านะครับทีนี้ unit พวกนี้ที่ถูกตายจาก rear guard เนี่ยไม่ได้ระบุ turn นะครับผมว่าใช้ใน turn ไหน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็น turn ฝ่ายตรงข้าม ใช้เอฟเฟกต์โจมตีใส่เราอย่างเช่น Buster Blade Berserk Dragon อะไรพวกนี้ครับผม จิ้มเราตาย rear guard เราตายครับผม เรายังใช้เอฟเฟกต์ได้นะครับ ถ้าเกิดเรามีค่า cost เพราะว่าไม่ได้ระบุว่า turn ไหนครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นไปได้ ก็อาจจะใช้เอฟเฟกต์เพื่อวนกลับขึ้นมาเพื่อให้ไม่ให้เสียของก็ได้ให้เขายิงฟรีไปนะครับผมเราก็เสียของนิดหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าการไม่มีการไว้เล่นต่อนั่นเองครับผม แต่บางคนก็เลือกจะไม่ใช้ก็ได้ เพราะเกิดบนมือเรามีลงเพิ่มอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับผมจะประมาณนี้นั่นเองจ้ะสำหรับ deck นี้นั้นจริงๆเราเล่นไม่ค่อยยากครับผมว่า combo มีไม่ค่อยเยอะนักเท่าไหร่นะครับผม เน้นการต่อเกมอย่างไหลลื่นแล้วก็สมดุลมากกว่านะครับ นอกจากการเพิ่มพลังโจมตีโหดๆแล้วเราก็ยังมี Superior Ride ที่จะมาช่วยเร่งเกมให้ไวขึ้นอีกนะครับผมจากไดโนคาออสตัวนี้นั่นเองครับผม เพราะว่าเป็น Superior Ride ที่พี่ชินคิดว่าใช้ง่ายที่สุดแล้วครับ ไม่ต้องมีเงื่อนไขยุ่งยากเหมือนเซตอื่น อย่างเช่นเซต Buzzing Flare ที่ต้องมีครบ 3 ตัว ตัวนี้นั้นขอแค่ขึ้นมือมาครับผม และใช้ความสามารถจากบนมือทำการ retire rear guard เรา 2 ใบ ตัวนี้ก็จะเด้งเข้ามาใน vanguard ทันทีครับผมเป็นการ Superior Ride เลย ซึ่ง deck เนี่ยเรามี unit พร้อมถูก retire เพียบอยู่แล้วครับผม ยิ่งถ้าเกิดเราใช้ Dragon Egg เป็นตัวเริ่มเนี่ย นี่คือได้ละ 1 ตัว ดังนั้นหาอะไรก็ได้อีกสัก 1 ตัวครับผม แค่นี้เราก็พร้อมที่จะโดนถูกทำลายแล้วนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เรียกได้ว่าใช้งานง่ายครับผม อาจจะไม่ต้องซีเรียสเรื่องการต่อพลังก็ได้ครับ อาจจะเน้นเรื่องการบุกให้เร็วขึ้นมากกว่า หรือว่าบุกอย่างต่อเนื่องมากกว่าก็ได้ครับผม เพราะ deck นี้เนี่ยสมดุลได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า trigger เป็นแบบ 4 4 4 4 4มันทุกอย่างเลย นั่นเองจ้ะ เอาแล้วก็ผมก็เรียบร้อยครับผมกับการรีวิว combo ต่างๆนะครับผมของชุดทาจิคาเสะนั่นเอง ตอนนี้ลูกเล่นอาจจะไม่เยอะครับผม อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการลองการ์ดชุดใหม่ๆออกมา เพื่อให้ลูกเล่นเขาเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม แต่สำหรับพี่ชินนั้นพี่ชินคิดว่าลูกเล่นไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าถ้าเกิดให้ลูกเอาไปเล่นแล้วเนี่ยคุณพ่ออาจจะไม่ได้เล่นนะครับผมอาจจะเก็บไว้เล่นเองก็ได้นะครับผมอย่าให้ลูกเล่นเลยดีกว่าเดี๋ยวลูกไปฉีกทิ้ง ไม่ใช่ครับผมคนละลูกกันแล้ว เอาแล้วครับผมสำหรับวันนี้สำหรับการรีวิว combo ต่างๆนะครับผมของ clan ทาจิคาเสะก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแต่อย่าลืมนะครับว่าพรุ่งนี้เป็นเพียงแค่การแนะนำเท่านั้นนะครับผมน้องๆสามารถนำการพวกนี้ไปต่อ combo เองกันได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับผมเพราะว่าพี่ชินแค่แนะนำเบื้องต้นเท่านั้นเองมีอีกหลากหลาย combo ครับผมที่รอให้น้องๆไปค้นพบแล้วก็นำไปใช้กันอยู่นะครับผมถ้ายังไงการเล่นการ์ดครับผมมันสนุกตรงที่เราได้คิด combo นี่แหละแล้วก็ได้จัด deck ให้เป็นแบบของตัวเองนะครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกครับผมกับการจัด deck เอาให้เราชอบแล้วก็สนุกสนานไปกับมันดีกว่าครับผม สำหรับวันนี้พี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ต้องขอให้อดใจกันมาให้ดีครับสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย